กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกนะ วันนี้เราจะมาเจอกันฮานอย พิเศษนะคะ พิเศษก็ ฮานอย VIP แล้วก็ฮานอยปกตินะ เราจะเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษกันก่อนเลยนะคะ ฮานอยพิเศษนะ ฮานอยพิเศษนะคะฮานอยพิเศษอ่านออกกันไหม อ่านออกกันไหมเดี๋ยวก่อนนะ ฮานอยพิเศษนะคะ วันนี้เราจะให้ ทุกคนนะคะ วิ่ง9นะคะวิ่ง9วิ่ง9นะ สายลูดให้ลูด2สายลูดให้ลูด2นะคะทุกคน เลขวิน นี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ เราจะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะตัววินจะเป็น3 4 5นะคะตัววิน3 4 5นะคะ เราจะได้เด่น2ตัวบนล่างแต่ถ้าเป็นตัวเจาะจะให้เจาะเป็น2 5นะคะ2 4 9 3นะคะเลข3ตัวจะเป็น9 3 4นะคะแล้วก็9 2 5นะคะ9 2 5นะคะตามนี้เลยนะคะตามนี้เลย แล้วก็จะมี ฮานอยปกตินะ ฮานอยปกติของเรานะคะเราจะให้ทุกคน วิ่ง3สายลูดนะคะสายลูดให้ลูด4นะคะสายลูดให้ลูด4เราจะมีประชาสัมพันธ์นะคะธูปนะคะธูป เราจะมี ธูปนะคะถ้าใครสนใจสั่งซื้อธูปนะคะ ได้เลยนะคะ159 บาทนะคะ159 บาทส่งฟรีนะถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ มีธูปสีแท่งองค์ท้าวเทพสุวรรณ1องค์นะคะแล้วก็บัตรขูดท้าวเทพสุวรรณ1ใบนะคะไว้เสี่ยงโชคนะคะสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัววินนะคะ เป็นตัววิน เราจะให้ทุกคนวิน 5 นะคะ 6 7 นะคะ ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนนะคะ จับมัดกันให้หมดเลย นะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่าง แต่ถ้าเป็นตัวเจาะเราจะเจาะให้47นะคะ47ต่อมา46นะคะ46 35นะคะ เจาะให้356นะคะ357จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ต่อมาเลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ จะเป็น ฮานอย VIP นะคะฮานอย VIP นะ ฮานอย VIP ของเราเราจะให้ทุกคนนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งนะคะ สายลูดให้ลูด7ให้ลูด7นะคะ วิน 8 9 0นะคะ ตัววินของเรา เราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลย จับมัดกันให้หมดจะได้เด่น2ตัวบนล่าง แต่ถ้าเลขที่แอดบีเจาะให้นะคะ จะเป็น70นะคะ70 70 79 18นะคะ เลข3ตัวจะเจาะให้เป็น189นะคะ187นะคะ187นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจสั่งซื้อธูปของแอดบีนะคะ ทักมาตอนนี้ได้สิทธิพิเศษเลยนะคะ ถ้าใครทักมาตอนนี้นะคะ ทักมาเลยค่ะ ได้สิทธิพิเศษแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ